มาชมธรรมชาติ ไป เฮาก็ไปเพราะเฮานี่แหละ เฮาก็ย่างไปเพราะเฮา แล้วเขาเจ้าก็ไปเพราะเขาเจ้าไป ไหน Can go there. ไป ย่างไปพุ้นก่อน หาหมู่นั่นก่อนปะ เดี๋ยวเขาเจ้าสิอวยลงมาคือเก่า ไป นะ สวยสวย beautiful <laughs> นี่ อีกแล้วจ้า มีสองตัว นี่ไง เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปด้านโน้นจ้ะ ทางนี้เป็นเส้นทางลัดมานะคะ ทางลัดภูค่าวจ้ะ เดินป่าเดินดงมา สามารถเดินไปตรงจุดนู้นได้ อันนี้เป็นเส้นทางลัดนะคะ เส้นทางลัดอยู่ด้านกลาง กลางดงจ้ะ มีเวลาก็พาทุกๆคนมาเที่ยววัดภูค่าวอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์จ้ะ วัดภูค่าวจะอยู่กาฬสินธุ์นะคะ สาธุ เป็นถ้ำบ่นี่ เบิ่ง เบิ่ง โอ้ย ฮ้อนแล้วจ้ะ วัดภูค่าวจ้ะ เบิร์ดเหรอ ฮ้อน เอาลายตั้งเหรอ
ลายตั้งหนูลงเฟซ หนูไม่ได้ลงยูทูบค่ะ มาชมความวิจิตรตระการตา ความสวยงาม เสน่ห์แห่งมนต์ขลังค่ะ มาดูความงดงาม นี่คือ ศาลาการเปรียญ นี้ค่ะ
พากไปพากไป มันสิเข้านี่นำ อยู่ที่วัดภูค่าวนะคะ ตอนนี้จ้ะ พาทุกๆคนได้ชม ความงดงามวัตถุโบราณจ้ะ ของโบราณโบราณอยู่ที่วัดภูค่าว ไป เราขึ้นไปไหว้พระอยู่ที่
ไปไหว้พระประธานก่อนนะคะ
พระประธาน
กับป้าแล้วก็ลุง
จ้า โอ้โห สวยงามจริงๆ โอ้ ขึ้นมาตรงนี้คิดว่าจะร้อน เย็นจ้ะ สาธุ ขออนุญาตถ่าย ความงดงาม ความศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าบุญบารมีของพระภูค่าวจ้ะ ภูค่าวอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สาธุ ขออนุญาตเด้อ ชมความศักดิ์สิทธิ์งดงามอยู่ ณ วัดภูค่าวนี่ล่ะจ้ะ สาธุ ภาพนี้ขอไปลง แชร์ภาพไปให้ทุกๆคนได้เห็นด้วยกันนะคะ
Story of the
โอเคจ้ะ เดี๋ยวพาเดินไปชมตรงจุดนั้นนะคะ โอ้โห อ้าว ดอกอีหยังมาสวยแท้นี่จ้ะ ร่วงแล้ว พาเบิ่งจ้ะ พาทุกๆคนชม <laughs> You know see. <laughs> มาถึงแล้วจ้ะ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นเจดีย์เพิ่นจ้ะ เจดีย์ของไอ้พระวัดภูค่าวจ้ะ อันนี้จะเป็น ตรงจุดนี้จะเป็นธรรมจักรนะคะ นี่คือธรรมจักรเด้อจ้ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปชมตรงจุดนู้น พระเจดีย์จ้ะ เจดีย์ของวัดภูค่าวจ้ะ ตรงจุดนี้ พามาชมความงามอยู่ที่วัดภูค่าวเด้อจ้ะ ภูค่าวก็จะมีพระอยู่รอบๆ นะคะ อยู่ที่วัดภูค่าวเด้อจ้ะ ตรงจุดนี้นะคะ มีแต่พระนะจ้ะ นี่เด้อจ้ะ ถ้าหากผู้ใดบ่ได้มาก็ร่วมสาธุอนุโมทนา บ่รู้ว่าปางใดแน่จ้ะ แต่รู้ว่าเยอะมากๆ นะคะ ก็จะมีผู้คนเข้ามากราบสักการะแวะเวียนมาอยู่ตลอดเลยจ้ะ อันนี้เป็นด้านในนะคะ เป็นด้านใน เย็นอยู่จ้ะ อากาศเย็นดีดี ด้านในจ้ะ ตรงจุดนี้นะคะ